สวัสดีครับวันนี้เข้ามาพูดคุยกัน ได้นะครับ วันนี้มีข่าวมาแจ้งนะครับเรื่องล่าสุดเกี่ยวกับ ข่าวที่ มี เด็กกลุ่มหนึ่งนะครับ เปิดห้อง พูดคุยไลฟ์สดเรื่อง เหยียด คนอีสานนะครับ แล้วก็มีทาง โรงงาน นะครับ โรงงานก็ <laughs> ได้ออกมา ขอโทษนะครับโรงงาน หนึ่งนะครับขอโทษเกี่ยวกับ เรื่องเด็กกลุ่มนี้นะครับ ที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องนี้ก็คือว่าโรงงานซอยยิกยิกครับ ที่ผลิตถุงยางอนามัย ที่ไม่ได้คุณภาพ ทำให้ เด็กกลุ่มนี้เล็ดลอด เกิด มานะครับออกมา มาอยู่ในสังคม แล้วก็ เที่ยวไป ดูถูกดูแคลนคนอื่น ซึ่งเป็น พูดถ้าพูด แบบลึกๆก็คือ เป็นพวกมีปมด้อยครับปมด้อยพวกมีปัญหา ก็โรงงานก็ได้ออกมาขอโทษเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาเร่งผลิตนะทีนี้ กระบวนการผลิตมันมัน มันเยอะ ออเดอร์มันเยอะผลิตไม่ดีเครื่องจักรก็เลยผลิตไม่ดีโรงงานซอยยิกๆก็เลยต้องออกมาขอโทษเรื่องการผลิตถุงยางที่ไม่ได้มาตรฐานให้เด็กกลุ่มนี้ออกมา เป็น เด็กที่ ไม่ดี เป็นเด็กที่มีปมด้อยนะครับมีปัญหาทางสังคม ทำให้เป็นภาระ แก่พ่อแม่ต้องออกมาขอโทษขอโพยหลังจากที่ตัวเองพูดอะไรออกไปไม่ดี เพราะเด็กพวกนี้คิดไม่ได้ว่าเป็น เหมือน มันไม่สมบูรณ์ไม่มีสมอง ก็คือพูดอะไรก็ไปตามอารมณ์ พูดอะไรก็ ไม่คิด ก็เลยทำให้เป็น ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นขยะของสังคมนะครับก็เลย กลายเป็นปัญหา ซึ่งเด็กปัญหาเด็กเหล่านี้มีปัญหา ตอนนี้ หลายๆคนก็รับรู้ว่ามันมันเป็นเรื่องไม่ดี แล้วทีนี้จะแก้ปัญหายังไงแก้ปัญหาก็คือง่ายๆ เอาง่ายก็คือว่าไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจแต่ว่า ในเรื่องของข้อกฎหมายก็ต้องเข้าไปฟ้องร้องด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ให้เป็นตัวอย่าง ที่ไม่ดี มันปล่อยผ่านไม่ได้เดี๋ยวมันจะ เป็นเรื่องที่ ปล่อยปละละเลยแล้วใครก็ทำได้แล้วมันจะคนรุ่นใหม่ก็จะเข้าใจผิดนะครับ โอเคก็สรุปให้สั้นๆแค่นี้ว่าโรงงานเขาก็มาขอโทษแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ